สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ชื่นชอบในการ สักเสกเลขยันต์นะครับ วันนี้ กระผม มีเรื่องมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับยันต์ที่มีชื่อว่า ยันต์อิติปิโสแปดทิศนะครับ พระคาถาอิติปิโสแปดทิศ หรือยันต์อิติปิโสแปดทิศหรือเรียกสั้นๆว่ายันต์แปดทิศ ถ้าหากเอ่ยชื่อใดชื่อหนึ่งขึ้นมา ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจไว้ว่า เป็นยันเดียวกันนะครับ เป็นสิ่งเดียวกันนะครับ ในอดีต เคยมีเรื่องเล่า เคยมีเรื่องเล่า เกี่ยวกับพระคาถาบทนี้ไว้ว่า มีพระธุดงค์หลายรูปตอนที่ท่านธุดงค์ในป่า เวลาจะเจริญวิปัสสนา ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้บริกรรมพระคาถาบทนี้ใส่ในก้อนหิน แล้วนำไปวางไว้รอบๆกลด ตามทิศต่างๆ เพื่อป้องกันสัตว์ร้าย ภูตผีปีศาจ สัมภเวสี หรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่มีมิจฉาทิฏฐิ จะเข้ามาทำอันตราย หรือขัดขวางไม่ให้เจริญวิปัสสนาธรรมได้ถึงที่สุด อันว่าพระคาถาอิติปิโสแปดทิศนี้ได้ถอดออกมาจากบทสวด พระพุทธคุณห้าสิบหก ส่วนว่า ท่านผู้ใดเป็นผู้ถอดคนแรก อันนี้ไม่ทราบแน่ชัด ส่วนพระพุทธคุณห้าสิบหกนั้น ก็ได้แก่ อิ ติ ปิ โส ภะ คะ วา อะ ระ หัง สัม มา สัม พุท โธ วิชชา จะ ระ นะ สัม ปัน โน สุ คะ โต โลกะ วิ ทู อนุต ตะโร ปุริ สะ ธัมมะ สารถิ สัทธาเท วะ มนุสสานัง พุท โธ ภะคะ วาติ นี่คือส่วนของพระพุทธคุณห้าสิบหกนะครับ ทั้งนี้ บูรพาจารย์ ได้ถอดพระคาถา อิติปิโสแปดทิศนี้ ออกไปตามทิศต่างๆ ทั้งแปดทิศ ดังนี้ หนึ่ง ทิศบูรพา หรือทิศตะวันออก พระคาถามีอยู่ว่า อิ ระ ชา คะ ตะ ระสา โดยบทนี้มีชื่อว่า กระถูเจ็ดแบก พุทธคุณ ใช้เสกเป่าแก้พิษสัตว์กัดต่อย เป็นพระคาถาสวดบูชาพระจันทร์ จำนวน สิบห้าจบ สอง ทิศอาคเนย์หรือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ พระคาถามีอยู่ว่า ติ หังจะโต โรธินัง โดยบทนี้มีชื่อว่า ฝนแสนหา พุทธคุณ ใช้เสกทำน้ำมนต์ รดคนเจ็บ ไข้ ได้ป่วย ผีเจ้าเข้าทรง เป็นพระคาถาสวดบูชา พระอังคาร จำนวนแปดจบ สาม ทิศทักษิณ หรือทิศใต้ พระคาถามีอยู่ว่า ปิสัม ระ โลปุสัตพุทธ โดยบทนี้มีชื่อว่า นารายณ์เกลื่อนสมุทรพุทธคุณ ใช้เสกภาวนากันพูดผีปีศาจ เป่าพิษบาดแผล เป็นพระคาถาสวดบูชาพระพุทธ จำนวน สิบเจ็ดจบ สี่ ทิศหรดี หรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ พระคาถามีอยู่ว่า โสมานะกะริถาโท โดยบทนี้มีชื่อว่า นารายณ์ถอดจักรพุทธคุณ ใช้เสกร้อยแปดจบ ทำน้ำมนต์ ไล่ผี หรือให้คนท้องกิน ก็จะคลอดลูกง่าย เป็นพระคาถาสวดบูชาพระเสาร์จำนวน สิบจบ ห้า ทิศประจิม หรือ ทิศตะวันตกพระคาถามีอยู่ว่า ทะสัมสัม วิสะเทพะ โดยบทนี้มีชื่อว่า นารายณ์ขว้างจักรตรึงไตรภพพุทธคุณ ใช้เสกพรมร่างคนไข้ ไล่ภูตผีปีศาจได้ดีนักแล เป็นพระคาถาสวดบูชาพระพฤหัส จำนวน สิบเก้าจบ หก ทิศพายัพ หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พระคาถามีอยู่ว่า ขพุทธ ปันทูธรรมวะคะ โดยบทนี้มีชื่อว่า นารายณ์พลิกแผ่นดิน พุทธคุณ ใช้เสกทำน้ำมนต์ป้องกันผีเจ้าเข้าทรง หรือถูกคุณกระทำเป็นพระคาถาสวดบูชาพระราหู จำนวนสิบสองจบในที่นี้ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับคำว่าถูกคุณกระทำ ก็คือ ถูกทำคุณไสย หรือว่ากันง่ายๆก็คือ ถูกทำของใส่นั่นเองครับ เจ็ด ทิศอุดรหรือทิศเหนือ พระคาถามีอยู่ว่า วาโทโนอะ มะมะ วา โดยบทนี้มีชื่อว่าตวาดฟ้าป่าหิมพานต์ พุทธคุณ ใช้เสกได้ หวาย มีด ข้าวสาร ขับไล่ผีบ้านผีป่าเวลาเดินทาง เป็นพระคาถาสวดบูชาพระศุกร์ จำนวนยี่สิบเอ็ดจบ แปด ทิศอีสาน หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พระคาถามีอยู่ว่า อ วิสุนุสสานุสติ โดยบทนี้มีชื่อว่า นารายณ์แปลงรูป พุทธคุณ ใช้เสกเป่าตัวเอง ป้องกันตัวเองเวลาเดินทางออกนอกบ้าน แคล้วคลาดได้ เป็นพระคาถาสวดบูชาพระอาทิตย์ จำนวนหกจบท้ายคลิปนี้แอดมีเรื่องฝาก ให้กับ ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา และมีจิตศรัทธา เลื่อมใส ในการสักเสกเลขยันต์ท่านทั้งหลาย หากว่ามีใจ มีดวงจิตที่เป็นกุศลแล้วไซ เมื่อสวดภาวนา พุทธคุณบทใด ก็ย่อมส่งผลให้กับจิตใจผู้นั้นมีความมั่นคง ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม แต่หากว่าท่านใด มีจิตเป็นอกุศลแล้วไซ แม้จะท่องบนเป็นพันเป็นหมื่นจบแล้วไซ การกระทำนั้นย่อมไม่ส่งผลใดๆเลย มีแต่จะทำให้จิตใจของเราหมกมุ่น หากจิตว่าง จิตเป็นกุศล ท่านทั้งหลาย ก็จะพบความสงบ สว่าง สะอาดในจิตใจของทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบ ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ